ใครเคยกินก๋วยเตี๋ยวลุยสวนร้านนี้มั่งเธอ ร้านสรวีย์ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเจ้าแรกเจ้าดังเต็มปากเต็มคำเลยนี่เธอ ชอบที่แป้งเขาบางเธอ แล้วไส้เยอะ ให้ผักมาจุกๆ เลยเธอว่า ราคาชิ้น 10 บาทนี่เธอ มีทั้งไส้หมูสับ หมูยอ อกไก่สับ ปูอัด ยำสาหร่าย ยำแมงกะพรุน ไส้กรอกเห็ดหอม เต้าหู้ ไอ้ยา ยำสาหร่ายเขียวไข่หวานก็มีเธอ อ้าย สารพัดไส้เลยเธอ ไปถึงเธอเลือกได้เลย เธอชอบแบบไหนเธอหยิบได้เลยเธอ ฉันหยิบมาห้าชิ้นจุกๆ คละไส้มาเลยเธอว่า ถึงร้านเขาทำใหม่ๆ ห่อตรงนั้นเลยเธอ เธอแลได้เลย ห่อใหม่ๆ ปั้นใหม่ๆ น่ากินมากนี่เธอ ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรทางร้านเธอ หรอยพรือนี่ ถึงร้านเขามีปูอัด มีสาหร่ายพวงองุ่นกันเธอว่า แต่ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนสุดยอดเลยเธอ ฉันกินได้แรงอกนี่เธอว่า หรอย หรอยนัด ใครอยากกินไปเลย งานกาชาดสุราษฎร์ธานี วันที่ 12 ถึง 21 ไปตะเธอ